ดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox กันนะฮะ ใน map นี้กันนะฮะ map นี้ map Grow a Garden เราจะเข้ากันเลยนะฮะ นี่ ไปเริ่ม ตอนนี้ผมอยู่ในห้องนะฮะ ผมก็เลยเคลื่อนไหวเยอะหน่อย โอเคนะฮะ ไป ตึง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  มีเกเก เอ่อ นี่ฮะสวนของผม สวนของผมมันดูโคตรเสียงเคงเลย โอ้ เกิดอัปการอัปเดตอะไรเนี่ย เออ เนี่ยครับ เน็ตผมมันกากไปหน่อย อ๋อ อืม มันคืออะไร เราไปนู่นกันดีกว่า โอ้ เราสามารถเห็นราคาของผลได้ด้วย น่าจะได้แล้ว สายล่อฟ้าที่เรารอตั้งนานนะฮะนี่